สองสอง โอ้สองสาม นี่ขึ้นมาแล้วกันเด้อ อากาศ เนี่ยขึ้นแล้วนี่ เออมาตาเนี่ยขึ้นแล้วนี่โอ้นี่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  นี่ขึ้นแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ย นี่นี่อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้โห อืมสี่เลยนะครับ อืม โอ้ยังกันน้อยเป้าทีนี้เนาะ โอ้ป้านเลยโอ้ยเป้ายังกันจนตรงนี้ อืมตัวใหญ่ถ้วยนู่น ถ้วยเนาะตัวใหญ่โตเลยโอ้โหหอยตะเภาหอยตะเภา กิโลละสี่ร้อยบาทนั้น อืม เปิดกันละ อืม ถึงชายหาดเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่สองครับ เอฟ ซี วันที่สองเดี๋ยวต้องขับรถลงไปโอ้ ไปจุดนู้นนะครับที่ไกลๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าไม่กลับไปเดินกันเหนื่อยครับ เดินกันเหนื่อย เดี๋ยวจะไป พาจุดนี้ไปเลยนะครับ เอฟ ซี มากันหลายคนนะครับวันนี้รถพ่วง น้ำไปนะครับ โอ้โห โน่นน้ำไป บุกมารถพ่วงบุกมาไม่ได้กับผมบุกมาได้นะครับ เอฟ ซี โอ้โห นี่ครับ ถ้าไม่บุกเดินกันเหนื่อยนะครับ เดินกันเหนื่อย เอารถพ่วงลงมานะเอารถเครื่องลงมานะครับ มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม มาอีกแล้ววันที่สองนะครับวันที่สองลงทะเลหาหอย อ่าเจดีครับเมื่อวานก็ได้มาแล้วเอาไปต้มเอาแกงกะทินะครับ วันนี้ เรามาเจอกันอีกนะครับมาเจอกันอีก หมาย มาหาหมายเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี นี่หมายเมื่อวาน ขับรถลงมาแต่ทีมานไม่ขับมานะครับแต่ว่า เมื่อวานก็จอดจุดนี้นะครับนี่นะครับ เอฟ ซี นี่จอดจุดนี้เลยนี่อวนจำอวนได้นี่ครับอวนได้ หมายนี้นะครับ แต่ว่าขับรถลงไปอีกดีกว่า ต้องหาที่รองครับ นี่ หาที่รอง งั้นรถมันชุด อืม ได้แล้วนะครับ หวัดดีหวัดดีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมก็ วันนี้ วันที่สองนะครับก็ เมื่อวานได้มา พอใช้ได้นะครับแต่วันนี้มา หาหอย อ่า เจดีกับหอยเจดีที่ หมายเดิมหมายเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยชมนะครับว่าวันนี้จะหมานไม่หมาน โอเคมากันหลายคนนะครับครูกันตังมาด้วยนะครับวันนี้ ครูกันตังมาด้วยนะครับครู นกำลังเดินมานะครับ กำลังเดินเดินมาแล้วนะครับก็มาจากกันตัง เห็น ผมลงลงคลิปนะครับก็ตามมาจากกันตังนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันครับว่า วันนี้จะ ได้หอยสักกี่ตัวโอเคเดี๋ยวมาคอยชมพร้อมๆกันเลยนะครับไป นะครับจุดที่ เมื่อวานนะครับหมายเมื่อวานเรือใหญ่เกาะมุก เกาะมุกเกาะลันตา กระบี่ก็หัวแหลมไซนะครับ ครับโอ้ย อ่าเจอแล้วหนึ่งตัวนะครับ เอฟ ซี นี่นี่ นี่เจอแล้วนะครับ ใช่ไหมนี่ดูตาทาง โอ้โหไม่เห็นแท็บมันเดียวว่าเอาไว้ก่อน เสียงดังก๊อกเลยแต่ว่า อืม หาหอยเจดีโอ้โห ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วนะครับ เอฟ ซี เมื่อวานแบบโอ้โหแบบ เอาไม่ยั้งเลยนะครับ เดินมาเนี่ยครับ โอ้ยมาเจอแล้วนะครับนี่ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ โอ้โหไม่ใช่อีกแล้วไปไหนกันหมดละเด ฮะ แล้ววันนี้ไปไหนหมดละนี่อ้อยเนี่ย น้ำไม่แห้งเต้วะ โอ้ยใช่ไหม น้ำยังไม่แห้งนะครับ เอฟ ซี ปลาหอยยังไม่ ไม่ขึ้นมาเลยนะครับ นี่พาคุณครูมาจากกันตังนู่นนะมาจากกันตังนี่นี่นี่พ่อตา มาหาหอยวันนี้หาหอยไม่รู้จะเจอหอยไม่ไม่เจอนะ สามค่ำสี่ค่ำครับน้ำจะลดเมื่อวานหมายก็ที่หมาย ใส่นู้นนะครับกว่าจะน้ำจะลงนะครับ น้ำยังเยอะอยู่นะครับ เอฟ ซี น้ำยังเยอะหาหอยยังไม่ได้นะครับ หอยยังไม่ผุดนะครับเพราะให้น้ำ แห้งก่อนนะครับมันจะผุดขึ้นมามันจะคลานขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ โอ้ย ยังไม่มีเลยนะครับ เอฟ ซี เจอแค่สองตัวไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ผมลงมาถึงที่จุดเมื่อวานเลยครับ เอฟ ซี จุดเมื่อวานเลยครับเมื่อวานเจอแบบหอยแถวนี้นะครับโอ้ยไปไหนไม่ถูกเลยนะครับได้เยอะมาก แต่วันนี้นะครับ วันนี้มากันหลายคนนะครับแต่ยังไม่เจอหอยเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้โห มันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชม ผมก็บอกไม่ถูกนะครับของในทะเลเนี่ยครับไม่แน่นอน ไม่แน่นอนนะครับ สิ่งที่แน่นอนบางทีก็ไม่แน่นอนนะครับ เมื่อวานขึ้นเต็มหมดเลยนะครับ โอ้โห อืม การที่แปลกมากนะครับเมื่อวานโอ้โหเนี่ยครับผมจอดรถจุดจุดนี้นะครับเมื่อวาน ได้ ได้จนแบบเต็มถังเลยนะครับแป๊บเดียวครับแต่วันนี้ยังไม่เจอสักตัวทีครับ เอฟ ซี โอ้โหมันเป็นยังไงครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลุยกันต่อ เอา เนี่ยเนี่ยน้ำมันพุดแล้วนี่ นี่ครับอ๋อยขึ้นมาแล้วนะครับนี่ เริ่มเจอแล้วครับอืมเจอตัวเจ็บ เอาตรงนั้นก็เดี๋ยวแล้วนะต้องเลยเอาตรงนั้นก็เดี๋ยวเพื่อมัน น้ำลงเรื่อยเพื่อมันพุดเรื่อย เออเออนั่นเนอะ เอากันตาลายแต่เกินอย่าลงมาเลยนั่น วันที่สองนะครับเป็นสี่โอ้โห โอ้ยจะขึ้นค่ำนะครับน้ำค่ำนะครับ ท่านผู้ชมน้ำค่ำ แต่วันนี้มาขึ้นอีกฝั่งนะครับเมื่อวานขึ้นอยู่ฝั่ง ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นแต่วันนี้ มาฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งครับท่านผู้ชม แต่ขึ้นมาเยอะวันนี้นะครับขึ้นมาเยอะ ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานแบบโอ้โหแบบ ทะลักเลยนะครับเมื่อวาน กับวันนี้ก็ได้ สอง สี่หกตัว เนี่ยครับ นี่นี่นี่ เจออีกแล้วนะครับ โอ้ โอ้โหไม่ใช่อุมัง มันเป็นอุมัง โอ้มาเจอใส่ แต่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เอฟ ซี ไม่มีเลย นะครับเจอแต่ใส่ ไม่มีตัว โอเคเดี๋ยวลงไปหาหอยต่อ หอย นี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่มันจะคลานอยู่นะครับ ยิ่งค่ำมันจะคลานขึ้นมาเลยนะครับ เอฟ ซี นี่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  มันจะคลานขึ้นมา ตัวเล็กไม่เอานะครับตัวเล็กไม่เอา ตัวเล็กปล่อยตัวเล็กปล่อย อืม ตัวเล็กปล่อยตัวเล็กปล่อย มันเริ่ม ขึ้นมาจากผิวดินนะครับ เริ่มขึ้นมาจากผิวดินเพราะว่ามันจะค่ำ เริ่มจะค่ำแล้วครับหอยจะขึ้นนะครับ นี่นี่นี่ นี่เจออีกแล้วนะครับ เจออีกแล้ว นี่ ปอบมานะปอบเลย เออเนี่ยก็เนี่ยมันจะขึ้นเดี๋ยวขึ้นเนี่ยเว้ย เอออะไรนี่กันได้นี่ขึ้นอยู่นี่ เนี่ยนี่นี่กลั่นอยู่นี่ อ๋อนี่ นานเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้ว เออ นี่ครับสี่ เออมันแตกขึ้นมาเลย เออมันแตกเนื้อน้ำแล้ว เนี่ยหอยก็เริ่มขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะครับ เอฟ ซี หอยเริ่มจะขึ้น โอ้คุณครูกำลังเดินไม่รู้ได้ไม่ได้ หอยจะขึ้นอยู่แถวนี้นะครับ ขึ้นมานี่ขึ้นหลายเร็วกันนี่ อ่านี่มันมันเริ่มขึ้นเลย น้อยเร็ว
ให้เป็ดเก้าตัว
อ๋อบ้านเลยเลยอืมบ้านเลย น่าบอกฟังนู่นตัวเดียวก่อนแล้วไปเลยฟังนู่นแล้วว่างไม่กำตัวเดียวนี่กัน ฟังเตะปอบแต่ว่านี่ เพื่อมัน ก็เดี๋ยวมาปบนี้เราเตี้ยตัว ละความก็ดู อ๋อนั่นนั่นก็ป้ม ได้มันมันก็เป็นเนาะ เออได้ได้ นะครับ นี่ครับหอยจะขึ้นแล้วนะครับเจอแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ หอยเจดีหอยลักไก่นะครับ เอฟ ซี นี่ นี่เจออีกแล้วนะครับ นี่กาเด้อขึ้นแล้วนี่ นี่ขึ้นแล้วนี่ นี่ โอ้นี่นี่กัดขึ้นแล้วนี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้เด้เด้เด้กาเด้อเด้ โอ้มาเลยนี่โอ้โหนี่ครับ เอฟ ซี เจอแล้ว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 มันขึ้นแล้วนะครับ อือ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้นี่นี่กับ เอฟ ซี โอ้เจอแล้วเจอแล้ว อืม นี่นี่เร่งแล้วเร่งแล้ว โอ้ อืมนี่กำลัง อ่า
โอ้ ก็ลุยแล้ว
นี่ มันเริ่มขึ้นเลย โอ้ยังกันน้อยเป่าทีนี้เนาะ โอ้ป้านเลยโอ้ยเป่ายังกันจนตรงนี้ อืมตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ช่วยตัวตั้งนี้
ด้วยเนาะตัวใหญ่โตเลยโอ้โหหอยตะเภาหอยตะเภา กิโลละสี่ร้อยบาทนั้น
อ่าได้เลยถึงเดี๋ยว
นั่นเนาะ โอ้มันขึ้นกันเนาะ อันเนาะ
ตัวตัวหน้านี้
อ่าแล้วมันเยอะเบื่อ มันตั้งเยอะ
ขึ้นมา
โอ้
ไปจากรักไปเลย
โอ้ นี่มันนอนคลักอย่างนี้นี่นี่ฮะอืม หอยเจดี นั่นเนอะเออมันขึ้น มันเนาะเออมัน อืม
ลงไปเลยนู้นที่ใจนู้น ได้ลงได้คนดิ
เอออืมขึ้นแล้วกันเด้อ
เอาปูม้าตั้งนั้นเลยครับปูม้า
เออไปดูปูม้าก่อน
ปูม้าก่อนปูม้าก่อน
ปูม้าปูม้าเผื่อได้ปูม้าสักสี่ห้าตัว
อ่ามาแล้วหนึ่งลูก
อ่าหนึ่งลูกก็หมานเลยอ่าหมานเลยหมานเลย โอ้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 โหสองลูกอ่า ตัวเท่าเท่า ไม่ฝากไม่ฝากไว้ที่ให้เลยเดียน เรียกเลย
อย่างไรวะ
นี่นั่นน่ะโอ้ยอ๋อย่างนั่นย่างนั่นน่ะ อ่า
แกตังเขา
แกตังก็เอาไปได้เลยแกตัง
จ้า
อืม ได้เบอร์เลยนั่น เอาแกตังก่อนแกตังก่อน โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หัวกำหัวกำจะขึ้นแล้วนะครับหอยอ่ะ อืมจับหอยหลักไก่หอยเจดี เอาไปทำซีฟู้ด เอาไปจิ้มซีฟู้ดนะครับคอยมาชมกันนะครับ เอฟ ซี คอยมาชมกันนี่เจออีกแล้วนะครับ อีกแล้วมันจะคลานขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ คลานขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ เอฟ ซี อืม โอ้นี่ครับ ตัวใหญ่เป้ตัวโตๆนะครับ เอฟ ซี นี่ จะคลานขึ้นมาจากเหนือน้ำนี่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 โอ้โหตัวใหญ่เลยนี่นี่นี่ โอ้โหตัวใหญ่เลยครับ เอฟ ซี โอ้ไม่ใช่เปลือกมัน <laughs> ท่องเลยเต็มออลโดนอกแล้วนอกแล้วนอกแล้ว เออไม่พลาดแล้วครับไม่พลาดแล้ววันนี้ ไม่หมานหมานอีกแล้วนะครับ หมานอีกแล้ว เกือบใจหายเลยนะครับ เพราะตอน บ่ายๆไม่มีไม่มีหอยเลยครับ หอยยังไม่ขึ้นหอยจะขึ้นแบบ น้ำค่ำๆแล้วครับเพราะว่าอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆมันจะขึ้นมานะครับ โอ้นะครับสุดยอดชิวๆเลยนะครับ โอ้นู่นนู่นนู่นมองเห็นแต่ไกลนู่นใช่ไหม ดูท่าทางมันจะใช่นี่ โอ้สองสอง โอ้สองสาม นี่ขึ้นมาแล้วกันเด้อ อากาศ เนี่ยขึ้นแล้วนี่ เออมาตาเนี่ยขึ้นแล้วนี่โอ้นี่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 ขึ้นแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ยนี่นี่อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้โห อืมสี่เลยนะครับ อืม เออวะ <laughs> นัทเทมโน่มันเนี่ยมันเนี่ยแตกไรแล้วนู่นตักเยอะ โน่นโน่นโน่นนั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 ่น มันไม่ ไม่จ่าย <laughs> โอ้โหมันเริ่มขึ้นแล้วครับสิ เริ่มขึ้นแล้ว ครับอยู่ใกล้ๆกับที่เมื่อวานเมื่อวานอยู่ฝั่งโน้นนะครับที่ผมหานะครับ อู้รถจอดอยู่นู่นนะครับ ที่มัน นี่ครับอยู่นี่ โอ้โหนี่นี่โอ้โหตัวใหญ่ แต่ไม่ใช่ ทิ้ง วันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ได้เดินทางกลับนะครับ เดินทางกลับนะครับก็ได้คนพอประมาณนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้วันที่สองครับ เอฟ ซี วันที่สองขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไกลนะครับ เอฟ ซี รถจอดไกลต้องเดิน ไหล เป็นเกือบ อ่าหกร้อยเมตรนะครับรถจอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับรถจอดอยู่จุดนู้นนะครับ จอดกลางกลางทะเลนะครับกลางชายหาดนะครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวจะขับรถขึ้นไปที่ ฝั่งนะครับก็ตอนนี้เวลา นะครับสิ ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะค่ำแล้วครับ ใกล้จะค่ำครับ โอ้โห ฟ้าสวยเลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับนะครับเดินทางกลับจุดนู้นนะครับ ตอนนี้ก็เดิน มาหอบนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ รถจอดอยู่นี่นะครับรถจอดอยู่นี่นะครับ มาถึงที่จอดรถนะครับ ก็จอด ไกลกับเมื่อวานครับเมื่อวานจอดอยู่ริมขอบน้ำเลยครับก็วันนี้น้ำลดช้านะครับ ก็มาจอดอยู่จุดนี้นะครับนี่ นี่ครับ กันตั้งนะครับเนี่ยกำลังจะ ถึงฝั่งเลยครับผมก็ขับรถขึ้นมานะครับ